ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าเตลเซียนใน patch นี้นี่คือมาจริงๆครับผม เป็นทั้ง meta rank แล้วก็ meta ในแข่งด้วยนะครับ หยิบกันแบบแทบจะทุกเกมนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีการแบนกันด้วยนะครับ ว่าเตลเซียนเนี่ยมันหลุดมาเนี่ยมันน่ารำคาญมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ต่างๆเนี่ยน่ารำคาญหมดเลยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่หยิบมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้ดาวเนี่ยสูงมากๆนะครับ เพราะว่าทีมที่มีเตลเซียนเนี่ย team fight ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ object ตัวแรกสำคัญมากมังกรนะครับ ใครชนะ fight นี้ไปเนี่ยแทบจะมีโอกาสชนะเกมสูงมากจะได้คุมเกมสูงมากๆนะครับ แล้วเตลเซียนเนี่ยก็เป็นตัวที่ทำให้คุณชนะ fight แรกได้ไม่ยากเลยนะครับ แค่วาง ulti เข้าไปในหลุมมังกรเนี่ยป่าฝั่งตรงข้ามตีอยู่เนี่ยก็ต้องวิ่งกันออกมาแล้วนะครับ หรือว่าจะฝืนตีเนี่ยก็ไม่ได้นะครับผม แล้วทีมตัวเองเนี่ยก็ตีง่ายด้วย ถ้าเกิดทีมตัวเองตีอยู่ฝั่งตรงข้ามจะเข้ามา เรารู้ว่าป่าจะลัดอ่ะเราอาจจะ ulti เนี่ยยัดเข้าไปในหลุม แล้วก็กดแช่ไปที่ object เลยพอป่ากระโดดจะเข้ามาลัดโดนแช่ skill สองเรา หรือเราจะใช้ ulti เนี่ยโซนฝั่งตรงข้ามไม่ให้เข้ามาเล่นในพื้นที่ของเราก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูในตัวเกมกันนะครับผมว่าเตลเซียนเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายไอดีเกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ยี่สิบสี่ Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยี่สิบสี่ เพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเตลเซียนครับ ตัวโกงประจำ patch นี้นะครับผมส่วนเซต item เนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ครับ ผมจะเล่นเซตนี้แทบจะตลอดนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะครับตัว item ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมถ้าเกิดมันเป็นเกมที่เราแบบโดนล้วงง่ายๆจริงๆเนี่ยเราเล่นเป็นตัวแข็งได้นะครับถ้าเป็นเกมที่เราแบบโดนล้วงไม่ได้ง่ายด้วยนะครับเราเล่นเป็นสมุดแบบนี้ก็ได้นะสมุดเนี่ยจะช่วยเพิ่ม max เลือดให้เรานะครับผมเลือดเป็นหมื่นนะเตลเซียน แล้วก็เพิ่มอ่าพลังเวทด้วยนะครับผมเตลเซียนเนี่ย late game เนี่ยเราจะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาด้วยครับยิ่งพลังเวทเยอะเกราะเราก็จะยิ่งเยอะนะครับผมเกราะบวกเลือดไปเนี่ยเลือดเตลเซียนเนี่ยก็น่าจะประมาณแบบพันสองพันสามเข้าไปเลยนะ <laughs> ก็ต้อง combo เป็นหมื่นอ่ะไม่ใช่สิหมื่นสองหมื่นสามครับรวมกับเกราะด้วยนะ คือฮีโร่ต้อง combo เป็นหมื่นนะทุกคนเราถึงจะฆ่าเตลเซียนได้นะนี่แหละเตลเซียน patch นี้ครับ มันเป็นปีศาจร้ายมากๆ ตรงนี้ก็เดินเข้ามาเวท creep ตัวเล็กครับผม มันไม่มีคนคุมนะผมก็เวทเลย แน่นอนครับในเกมนี้เนี่ย เราเลเวลสี่ไวอย่างแน่นอน นาคอสไปเวทบูมาได้ด้วยนะ อย่างนี้บูตัวนี้ก็ให้ผมปะ คือถ้าป่าเป็นงานนี่คือให้แน่นอนครับ โอเคสวยอย่างนี้คือเล่นด้วยกันได้ ยาวๆครับป่าคนนี้ เกมนี้นี่ผมกดมาแบบโซโล่ด้วยนะครับ ผมก็มาดูกันว่าเตเซียน solo rank เล่นง่ายแค่ไหนนะครับ บอกเลยตัวมันเนี่ยคือ เล่นง่ายกว่า mage ตัวอื่นเยอะเลยนะ เพราะว่า skill มันนัวๆได้อะ <laughs> เล่นไปกับเพื่อนที่มี ซี ซี ก็เล่นง่ายแล้วครับผม อาฮ่า เทนมา แล้วผมก็โดนอือเฮือตรงนี้เสียทั้ง flick เสียทั้ง kill ยังโม้ไม่เสร็จเลย เราไปเล่นกับนาคอสก็ได้นะ ปึ๊บ ไปไหนละพี่ชายเรียบร้อยครับผม เป็นนาคอสตีนะ ปึ๊บ จับปะ ให้ลงมานะครับ โอ้เกมนี้นี่มีหลายวงเลยเนี่ย มีวงล้อเลียนมีวงเตลเซียนครับผม แถมยังมี วงอีกนิดด้วย เออ เอาดิ วงไหนจะประสบความสำเร็จครับผม แต่ตอนนี้วงเตลเซียนประสบความสำเร็จแล้วนะครับ หนึ่งวง วงต่อไปคือวงต้นไม้หรือเปล่า กลางอาณาเขต เฮ้ย มันไม่อันติวะทุกคน หรือว่าสงสัยอันติไปแล้วนะต้นไม้คนนี้ ไปกลับมารับเลนครับผม เมทแพทนี้ครับ ก็เคลียร์เลนก่อนแล้วก็ค่อยเดินนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปเดินอะไรเยอะนะครับ เดินทีต้องได้สกอร์นะครับผม ไม่สกอร์ kill ก็สกอร์ assist นะครับ ถ้าเดินไปแล้วเนี่ยแค่ทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบ เจ็บ หรือว่าแค่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เคลียร์ creep ช้าๆ หรืออะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่สกอร์อ่ะ ผมว่าไม่ต้องไปเดินหรอก โอ้โห แล้วผมแช่สอง วงเตลเซียน เอาอีกแล้วครับช็อตนี้ กำลังตี creep ป่ากันแบบเพลินๆ แค่รอ โอ้ยแช่ไวไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ตายอยู่ดีครับผม เกิดขึ้นไวมากครับตอนนี้ เจ็ด kill แล้ว คุณเห็นความโหดของเตียวเซียนยัง มันโหดมากนะ ผมว่า roam ตัวไหนเนี่ยคือไม่มี roam ตัวไหนชอบเตียวเซียนอะคือโดนไปทีก็กว่าจะเดินนะครับ เดินช้ามาก ดักเล่นต่อ โอ้แต่ว่า เคนเห็นพอดีดิ ต้นไม้จะปิดผมละ แค่ดัก โอ้โหกลางวงแล้วครับผม วงนี้ โอเพน มาเปล่า ไม่มานะครับผม จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะ ผมกำลังจะโดนตบกลับไป อะไรนักหนาเนี่ยฮึโอ้โห ไม่หยุด ไม่หย่อน ตรงนี้ พลิกออกมาก่อนครับ แล้วอันติแช่แข็งครับผม ตายไปสอง ตายไปสามครับซอยนี้ โอ้โห อันตรายครับอันตราย จึ๊บ อืม ได้ปะ ได้ปะลิกเตอร์ มันไปแล้วเพื่อน มาโย ผมแช่ ติดลงเมื่อกี้นะ เดินบีบได้ อ๋อโอเคดาซี่เขา อู้เอลสุ สวยป่ะ สวยจัดเลย เรียกว่าเกมไหลครับผม บีบเล่นต่อได้นะอย่างงี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแชร์ก่อน โอ้ยเดินไม่ออก หมายจะเย็น โอ้ยโอ้ยแชร์ไม่โดนด้วย วิ่งฮะ เพื่อนบีบเพื่อนบีบ แชร์ไป โดนไปที่เยน่านะครับ ไอ้เพน โอ้โหไม่รอดแต่แต่แชร์ได้นะนาย ได้ไหมลำดาบ อีกอีกทีหนึ่งได้ไหมสวย เอาอีกสวยเพื่อน ระวังดาซี่จับนะ แต่ผมว่าผมไม่น่าจะโดนดาซี่เบิร์ดชุดเดียวตายนะ เฮ้ย ออเลี้ยว เก่งเกิน เราสู่บอกมองไม่เห็นไม่แน่ใจว่ามองไม่เห็นอะไรน่าจะเป็นอันติจากเพนนะผมว่า ได้ป้อมกลางครับตรงนี้สวยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบรีบเดินไปรับบนให้ผมว่าดัก ถ้า มีคนมาตี dark ไหม ไปแล้ว แค่เดี๋ยวครับผมจังหวะนี้แล้วตามด้วย ulti ครับแล้วบุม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 หาย พยายามดักก็ยังคงดักได้เหมือนเดิมนะว่าเตลเซียนใน patch นี้ แต่ว่า damage เนี่ยมันอาจจะไปแบบไม่ได้แบบตูมตามบูมบ้าเหมือน patch ก่อนอะ แต่ว่ามันยังคงมี damage อยู่ครับ ถ้าแรงกว่านี้ก็โกง skill หนึ่งเปิด map ด้วยเป็นไง อ่ามาเด วงแรกรอดเจอวงที่สอง ไม่รอดอยู่ดีไม่รู้จะไปทางไหนเลยต้นไม้บอก ทาสโลมาแล้วครับ สุดยอด item ที่เกิดมาคู่กับเตลเซียนนะครับ กด skill หนึ่งโดนทีนี่คือเดินไม่ออกครับผมไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งหรือ ulti นะ และ ulti ของเตลเซียนเนี่ยวางทีก็แทบจะ reset fight ได้แล้วครับ ถ้าเกิดจะโดนโถมอะวาง ulti เลย ถอยก่อนถอยก่อนผมว่าเพนน่าจะอยู่ในป่านะครับ skill สองก็ยังคงเหมือนเดิมนะ แช่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือว่า skill โดนเนี่ย จะเพิ่มโบนัส damage เวทนะครับผม เดินช้ามาก คนนี้เผาอีก อืมใช่ รับพรครับผม เดินผ่านมาก็ต้องรับพรไป ไม่ได้ ตีไหนตีเข้าไปเลยครับ โซนพื้นที่ แช่แข็ง ลุกไหม ไม่ลุก ไอหมอนี่มันนั่งยาวเลยว่ะต้นไม้ โอเคเพื่อนเหมือนจะตี ดาร์กอยู่ครับ ที่ผมเดินแบบหลุดเดี่ยวจัดเลยเนี่ย <laughs> เดินคนเดียวเลย นี่ไงสโลไป มาอยู่เพื่อน แค่ อุ๊ย ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ เจน่าเข้ามา อุ้ยต้นไม้ฟิก โอ้โห อะไรเนี่ย ขอร้อง ขอร้องเหอะ ขอร้องเหอะ เจน่าจะตาย ไม่สิ เจน่าตายไปแล้วครับ หมายถึงว่าต้นไม้จะตาย แค่แข็งครับ บูขึ้นนะครับ เราเดินเข้าไปเอาบูได้ไหมอะ แต่ก็เขาอยู่เยอะอยู่นะ โอมโอเคไม่ได้ทุกคน เฮ้ยมันเหยียบเพื่อนสวน สวนเลย สวนไป มาดิ มาดิ เลือดเยอะนะ เลือดเยอะนะครับ แล้วมีดูดเลือดด้วย มีดูดเลือดจากพลังแฝงนะครับผม พลังแฝงเนี่ยถ้าเกิดโล่เราเด้งเนี่ย เราจะได้ดูดเลือดด้วยนะครับ เป็นเวทแวมไพร์นะ ก็จะมีอ่า ที่เราใส่ skill เนี่ยมันก็จะฟื้นเลือดนั่นแหละนะครับ ดีมากๆ มันจะยิ่งทำให้ตัวเราเนี่ยตายยากขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเกิดมีพลังแฝงนี้เนาะ เหมือนเหมือนมันจะมีโล่สองชั้นน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการ damage นี่เล่น Holy ก็ได้นะ Holy เอามา combo กับ ulti นะครับผมให้มันแบบ cooldown กลับมาไวๆ เพราะว่า Holy Thunder เนี่ย ยิ่งเรา skill โดนใส่ฝั่งตรงข้าม อ่า skill โดนหนึ่งฮิตเท่ากับลด cooldown หนึ่งวิครับ แล้วก็ตีโดนหนึ่งฮิตก็เท่ากับลด cooldown หนึ่งวิครับ และ ulti เตียวเซียนเนี่ยมันค่อนข้างหลายฮิตมากๆนะครับ ก็ Holy Thunder เนี่ยมันจะ cooldown มาไวนะครับผม แค่ไปเลยครับผม ไม่ต้องเดินไปไหนครับ ตายอยู่ตรงนี้แหละต้นไม้ ต้นไม้น่าจะเครียดอยู่นะตอนเนี้ย ถ้าเกิดจะล้วงเราทีก็ต้องใช้ flick นะครับ ผมเคลียร์ creep เลนกลางมันเลยดิเพื่อนก็บวกเลนบนมันเหมือนกัน สวยงาม เลนกลางผมพลาดเคลียร์ไปหนึ่งตัวนะ ก็แบบกังวลว่าจะไปช่วยเพื่อน
I hope my voice will bring you
เดี๋ยวคลิปจะเข้านะ เราสามารถแบบวางอติโซนไล่ได้นะครับ อ่า เอามัน เอามัน มันฟิกจ้ะเพื่อน สวยงาม ให้บูผมปะ ไม่ไม่ไม่ทุกคน เพราะว่าเขาไม่มีบูเหมือนกัน เดี๋ยวเรากลับไปเอาบูที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ
Let me extinguish your fiery ambition.
เกมนี้นี่ผมเล่นเป็นฟอสการ์ดแทนเดียแดมด้วยนะ ทำไมถึงเล่นฟอสการ์ดครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันมีเพนเนาะ ผมแค่ไม่อยากโดนเพนชุดเดียวตายนะครับ ก็เลยเล่นเป็นฟอสการ์ด แล้วก็มีแบบต้นไม้ที่แบบชอบเข้ามาล้วงผมด้วยนะ แบบมีฟิกทีก็ต้องเข้ามาเล่นทีเงี้ย เราก็ควรจะต้องมีไอเทมที่เอาไว้กันตัวเองด้วยนะครับ แต่ถ้าผมแบบ ไม่ค่อยมีตัวล้วงเข้าถึงตัวผมง่ายๆ ผมจะเล่นเป็นเดียดันนะ แต่เกมนี้คือจริงๆก็เดียแดมได้นะ มงกุฎอะ เพราะว่าเพนตอนนี้คือล้วงเราไม่ตายแล้วแหละ ก็ให้คิดแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดแบบฝั่งตรงข้ามมีตัวล้วงเยอะๆ เราก็เป็นฟอสการ์ดแทนเดียแดมก็ได้นะครับ แล้วชิ้นสุดท้ายก็เป็นตัวแข็ง เจอกันอยู่ครับ ผมไม่รู้ว่าต้นไม้มีตบหรือเปล่านะ ผมต้องระแวงต้นไม้ฟิกตบนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งยืนค่อนข้างสำคัญนะ เอาละสไลด์แล้วตรงนี้ เอาผมโซนตรงนี้ก่อน ตัวหลังเข้ามาทำ damage ไม่ได้นะทุกคนเห็นปะ <laughs> ได้สวย น่าจะจบแล้วปะอย่างนี้ เข้าบ้านแล้วครับ ดาซี่มาไหม เดินไปเลยครับผมแล้วตรงนี้จ่าย ulti ครับโซนหน้าบ้านไม่ต้องออกมา <laughs> ตัวมันน่าเกลียดมากนะ skill ต่างๆนี่โคตรจะป่วนอะ เป็นไงทุกคนเตลเซียน patch นี้ผมว่ามันภัยพิบัติมากๆเลยนะ ว่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ first ผมว่าก็แบนก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบ ไม่อยากเล่นยากอะผมว่าแบนได้เตลเซียนอะแบนเลยดีกว่า เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank เจ็ดสิบเอ็ด ขึ้น เจ็ดสิบสอง ดาว นะครับผมเก็บ เอ็ม วี พี มาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับผมว่าเกมนี้ทำ damage ไปเท่าไหร่เนาะ คิดว่าก็ประมาณ ยี่สิบ บวกเกือบ สามสิบ แหละเตียวเซียนอะนะ damage damage ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเตียวเซียนใน patch นี้ผมแนะนำเลยนะว่าให้หยิบมาเล่นนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยก็แบน ถ้าเกิดเราได้ first เนี่ยเราควรจะหยิบเลยเราไม่ควรปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเล่นนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยคือต่อให้แบบจะเล่นยังไม่ได้เซียนยังเล่นยังไม่ได้เก่งเนี่ยตัวมันก็น่ารำคาญแล้วครับ แค่กดวาง ulti ให้ให้เป็นนะผมว่าไม่ แค่เรารู้ว่าเราควรจะ ulti จี้ตัวไหนอ่ะผมว่าแค่นี้คือเล่นเตียวเซียนเก่งละ หรือว่า skill สอง skill หนึ่งเนี่ยอ่ะถ้าเกิดเราใช้ถูกด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเก่งขึ้นไปใหญ่นะครับฝึกเล่นไม่ยากหรอกทุกคนฝึกเล่นประมาณสักไม่ไม่เกินสิบเกมผมว่าก็เล่นตัวนี้ออกมาได้แล้วเพราะว่าตัวมันเก่งอ่ะตัวพอตัวมันเก่งเนี่ยเราไม่ต้องเหนื่อยว่าเราจะต้องฝึกเล่นเยอะนะครับเล่นไม่กี่เกมเนี่ยเราก็รู้หลักแล้วแล้วเราก็เก่งแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ